สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ยายธนาธรสิพาพี่น้องไปเบิ่งอ้อย อยู่อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดที่อยากได้พันธุ์อ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์นะคะเด้อมีผู้ใดอยู่ทางไก่ไก่อำเภอ อำเภอลำดวนนะคะพิกัดก็อยู่ที่บ้านหนองหานตำบลตระเปียงเตียอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่น้องผู้ใดอยู่อำเภอศรีขอเนี่ยอำเภอสังขะเนี่ยที่อยากได้พันธุ์อ้อยคั้นน้ำล่ะที่แบบว่าใกล้เจ้าของนะคะพื้นที่ใกล้เคียงกันยังสินะคะอยากได้สนใจ เห็นแต่อยู่หมองไก่อยู่คันพี่น้องผู้ใดอยู่เขตใกล้ๆนี่กะมาเบิงได้ค่ะพี่น้องสนใจเอาไปปลูกทำพันธุ์เอาไปคั้นน้ำเนาะค่ะเนาะเบอร์โทรกะทิ้งไว้ให้นี่เด้อค่ะเด้อโทรไปถามได้อยู่ข้างหรือว่าบ่ฮู้จักหมองกลับไปถามว่าโรงงานน้ำดื่มฟ้าทิพย์ค่ะพี่น้องนี่ค่ะตั้งอยู่ข้างโรงงานน้ำดื่มฟ้าทิพย์ค่ะพี่น้องเป็นพันธุ์อ้อยคั้นน้ำสุพรรณห้าศูนย์เด้อค่ะเด้อให้พี่น้อง ผู้ใดที่สนใจอยากได้จังสีนะยายธนาธรเลยมาฝากสวนไว้ที่ช่องเนาะค่ะเนาะเลยเอามาบอกผู้ใดพิกัดอยู่ไกลๆก็ไปเบิ่งก็น่าอยากได้พันธุ์อ้อยมาปลูกเนาะอีหยังจังสี่นะคะก็เลยเอามาลองให้เบิ่งสำหรับผู้ใดที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงสนใจอยากได้พันธุ์อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรีห้าศูนย์เด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้านี่ค่ะพี่น้องสนใจก็โทรไปได้ค่ะพี่น้อง อยากได้ไปปลูกเนี่ย ก็เลยเอามาให้ค่ะสำหรับผู้ใดอยู่ไกลๆเนาะค่ะเนาะ แม่ยายธนาธรเอามาให้เบิ่งค่ะสนใจไปเบิ่งได้ค่ะพี่น้องไปเบิ่งกับหูกับตาดูกับตาเลยถือใจจังค่อยซื้อเนาะค่ะเนาะเนี่ย อ้อยคั้นน้ำสุพรรณห้าศูนย์ค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งฝากติดตามให้เด้อค่ะเด้อช่วงนี้ก็เป็นช่วงฝากสวนค่ะขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า